ข้อมูลสถิติที่ทุกคนอาจมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่รู้หรือไม่ว่า ข้อมูลสถิติเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกย่างก้าว รวมถึงความสะดวกสบายที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดจากการนำข้อมูลสถิติมาใช้ในการวางแผนเพื่อการจัดการของภาครัฐ ปัจจุบัน ข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และทวีความสำคัญเพิ่มขึ้นทุกวัน ข้อมูลเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ ถ้าเข้าถึงและรู้จักการนำไปใช้ ย่อมเกิดประโยชน์มหาศาล สามารถยกระดับคุณภาพชีวิต ปรับเปลี่ยนและพัฒนาประเทศแบบก้าวกระโดดได้ในทุกมิติ ด้วยเหตุนี้ สำนักงานสถิติแห่งชาติ โดยสำนักงานสถิติจังหวัด ภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมส่งคุณมาดี ลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลสถิติที่มีความถูกต้อง ทันเวลา มีคุณภาพ และตรงตามหลักวิชาการ การจัดทำสำมะโนประชากรของสำนักงานสถิติจังหวัด เป็นการรวบรวมข้อมูลตัวเลข หรือข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานของประชาชนในพื้นที่ตามที่อยู่จริง เพื่อตอบโจทย์ข้อมูลภาครัฐ ในการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เพื่อความกินดีอยู่ดีของประชาชน ทั้งระยะสั้นและระยะยาว นอกจากนี้ ภาคเอกชนยังสามารถนำข้อมูลมาใช้ในการวางแผนธุรกิจ ทั้งยังเป็นการสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนไปยังภาครัฐอีกด้วย นอกจากการทำสำมะโนแล้ว สำนักงานสถิติจังหวัดยังมีการสำรวจข้อมูลในด้านต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลด้านแรงงาน ข้อมูลด้านรายได้และรายจ่ายของครัวเรือน หนี้สินของครัวเรือน และอีกหลายเรื่องด้วยกัน
ข้อมูลสถิติเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ในเรื่องของภาครัฐนะคะ ใช้ในการวางแผนกำหนดนโยบายในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความเดือดร้อน ความยากจนในเรื่องของค่าใช้จ่าย เงินชดเชยอะไรต่างๆเนี่ยภาคธุรกิจก็จะนำข้อมูลสถิตินะคะ ไปใช้ในการวางแผนในการลงทุน การจ้างแรงงาน ในเรื่องของการขยายกิจการ ส่วนภาคประชาชนเนี่ยซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะเอ๊ะฉันได้อะไรจากข้อมูลสถิติซึ่งแต่จริงๆแล้วข้อมูลสถิติตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโครงการสวัสดิการภาครัฐก็จะได้ประโยชน์จากข้อมูลสถิติที่เราสอบถามทุกๆท่าน ข้อมูลสถิติมีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของเราตลอดเวลา ซึ่งข้อมูลนี้นะคะเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญในการแก้ปัญหาการขับเคลื่อนประเทศให้กับประชาชน
โรงเรียนได้นำข้อมูลจากตรงนั้นมาใช้จัดสำมะโนประชากรนักเรียนกันว่าเด็กที่เกิดปีพศนี้มีกี่คนชายหญิงเท่าไหร่แล้วเราสามารถติดตามได้ว่าเด็กเข้ามาเรียนครบไหมจนเราสามารถขยายออกไประดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดแล้วก็สามารถรู้ประชากรระดับประเทศได้เลยค่ะสมมุติมีเด็กที่เกิดพศนี้ทั้งหมด20คนแต่มาที่โรงเรียนเรา10คนส่วนที่หายไปคืออยู่ตรงไหนเราก็สืบค้นเอาตรงนั้นได้ค่ะ
สำนักงานสถิติจังหวัดรู้จักค่ะก็มีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วเพราะว่าอย่างน้อยๆก็มีบัตรเจ้าหน้าที่แสดงที่ทำให้เราเชื่อถือได้มีหนังสือมายืนยันเราเงี้ย
ใช่ค่ะไม่ได้กลัวในการให้ข้อมูลเพราะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางรัฐสอบถามข้อมูลโดยตรงพอเอาข้อมูลไปผลตอบกลับก็จะกลับมาที่ประชาชนทำให้รัฐบาลได้รู้ว่าเราเดือดร้อนยังไงบ้างเผื่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเราหนึ่งคนแล้วก็คนอื่นๆอีกน่าจะดีขึ้น
ก็มีมาออกมาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเราจะได้ส่งเรื่องนี้ผ่านไปทางสำนักงานนะคะรัฐบาลเขาจะได้รู้ว่าราษฎรที่อยู่ข้างหลังจะได้รับอะไรกันมั่งเราก็อยากได้สิ่งที่เราอยากได้นะคะ
ถามว่าเป็นประโยชน์ไหมก็มีครับผมเพราะว่าบางครั้งเอามาใช้ในการจัดเตรียมงานหรือว่าการหาคนงานเพิ่มเติมได้หรือว่าพอทราบว่าประชากรในพื้นที่แต่ละพื้นที่มีประมาณเท่าไหร่เราจะได้โฟกัสการขายลงไปในจุดพื้นที่นั้นถูกต้องครับ
รู้จักสำนักงานสถิติจังหวัดค่ะ ได้ไปขอข้อมูลจากสำนักงานสถิติจังหวัดนะคะ เพื่อมาบริหารการจัดการในส่วนของห้องพัก แล้วก็การจัดประชุมอะไรอย่างนี้นะคะ ในช่วง high season หรือว่า low season เพื่อที่เราจะได้มาปรับว่าจำนวนห้องพักเราจะเพียงพอสำหรับนักท่องเที่ยวช่วงนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ
เพื่อให้ข้อมูลทางสถิติที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน สามารถให้ข้อมูล ตอบแบบสอบถาม หรือศึกษาข้อมูลทางสถิติได้หลากหลายช่องทาง เช่น แอปพลิเคชัน ThaiStat เว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติ หรือโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง
สำนักงานสถิติแห่งชาติ โดยสำนักงานสถิติจังหวัด ขอเชิญชวนทุกท่านให้ข้อมูลที่เป็นความจริงเพื่อที่จะให้ประเทศชาติมีข้อมูลใช้ในการวางแผนที่ถูกต้องตรงประเด็นตรงตามความต้องการค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะข้อมูลคือขุมทรัพย์ เพื่อให้ภาครัฐได้ทราบข้อเท็จจริง และสภาพปัญหา เพื่อนำมาพัฒนาประเทศ ข้อมูลที่ทางเราได้รับ มั่นใจได้เลยว่า ข้อมูลไม่รั่วไหล ไม่เกี่ยวพันข้อกฎหมาย และไม่โยงเรื่องภาษี แต่ข้อมูลเหล่านี้จะนำมาซึ่งการพัฒนาประเทศ และคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ทั้งในระดับชาติและสังคมโลกต่อไป